พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คือวันสะบาโต ปฐมกาลบทที่ 2สวรรค์และโลกและทุกสิ่งสำเร็จและพักผ่อนในวันที่ 7พระเจ้าสร้างเสร็จแล้วทรงอวยพรและชำระให้บริสุทธิ์และพักผ่อนในวันนี้วันสะบาโตพักผ่อนตามที่พระเจ้าพักและวันสะบาโตและเป็นวันแห่งการพักผ่อนและพระพร และกล่าวกันว่าเป็นการพักนิรันดร์และพระองค์ทรงก่อตั้งวันสะบาโตและในสมัยพันธสัญญาเดิมเย็นตั้งแต่เย็นวันศุกร์ถึงเย็นวันเสาร์และตอนนี้วันอาทิตย์แห่งการพ้นขึ้นพระชนเป็นวันอาทิตย์เป็นวันแห่งการฝึกจิตและวันแห่งการตื่นรู้ทางศาสนาเป็นศาสนาใช้ผู้นั้นทำงาน6วันพัก1วันสะบาโตเป็นคุณไม่สามารถเข้าสู่การพักผ่อนนิรันดร์ด้วยจิตที่แข็งกระด้างการสร้างมนุษย์ประการแรกสิ่งมีชีวิตส่วนบุคคลที่สร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้าสองเขาเป็นคนที่ทำพันธสัญญากับพระเจ้าและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำพันธสัญญากับพระเจ้าผ่านต้นไม้แห่งความรู้ความดีและความชั่วมันให้เจตนงเสรีให้มนุษย์โอกาสเลือกเป็น ระบบที่ได้รับการ ยอมรับ ว่าเป็น บุคคลที่มีอิสระ ที่ สามคือผู้ปกครอง แทนของ จักรวาล มนุษย์ได้รับ มอบหมายจากพระเจ้าให้ปกครอง จักรวาลในฐานะตัวแทน ของ การทรงสร้างพระเจ้าสร้างมนุษย์ ด้วยผงขี้ดินและระบาย ชีวิตเข้าทาง จมูก ของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นวิญญาณที่มีชีวิต พระองค์ทรงสร้าง สวน หนึ่ง สวน เอเดน และทรง ตั้งพวกผู้ใช้ ไว้ที่นั่น ในบรรดาการสร้างสรรค์ที่ ยอดเยี่ยมทั้งหมด มีต้นไม้แห่งชีวิตและต้นไม้แห่งความรู้ดีและความชั่วและ มี แม่น้ำสายหนึ่งที่ ไหล จากเอเดนและ รดน้ำ และรดน้ำ เอเดนและรดน้ำ และแบ่งออกเป็น สี่สาย ที่ แรกคือ พิโซน หมายถึงว่า ความอุดมสมบูรณ์ ที่สอง คือ กิโยนหมายถึงว่า อะไรคะ เกรด พระคุณ ที่สามคือ อะไรคะ ฮิเตเกก็ ผลไม้ หมายถึงว่าผลไม้และที่สี่ คือยูฟราเต ยูฟราเตหมายถึงว่าอำนาจพระเจ้าสร้างมนุษย์และ วางพวกเขา ไว้ในสวน เอเดน เพื่อ ปกครองพวกเขา หลังจากนั้นพระเจ้าตรัสว่าให้ กินจากต้นไม้ทุก ต้นในสวน แต่ อย่ากินจากต้นไม้แห่งความ สำนึกใน ความดีและ ความชั่ว เพราะในวันที่คุณเกิดคุณจะต้องตาย กินก็ต้องตาย ผู้ชายที่พระเจ้าสร้างมาอาศัยอยู่ตามอะไรคะลำพัง และจึงสร้างพักอิงโดยยึดสีใครโครงของอาดัมเป็นผู้ชายและผู้หญิงอยากมีศักดิ์ศรี อยากศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน อาดัมผู้ชายเป็นกระดูกของกระดูกและเนื้อของเนื้อของฉันของผม และรวมเป็นหนึ่งกับภรรยาของเขา ทั้งดู ปรือ อะไรคะ เปลือยกาย แต่ไม่ ละอาย สัน อะไรนะ สัน สถานว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลที่ ใคร พระชายาของพระเจ้า จึงเป็นที่มาของ ระบบ ครอบครัว ปัจจักนิยมความลบ หรือ ราคามันต้องไม่ถูกทำลาย พระเจ้าอวยพรค่ะ。